Into the motherland the German army marched. Comrades side by side to stop the Nazi charge. Panzers from Russian soil, a thunder in the east. One million men at war, the Soviet wrath unleashed. Onward, comrades! Armies of the Soviet Union!
หายากก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่ผมลินไซโต้ในเกม Company of Heroes สอง ใน part ที่ สาม เปิด โอเค อ่า part นี้มีชื่อว่า Support is on the way หรือว่าความช่วยเหลือความช่วยเหลือมาแล้ว part นี้เกิดขึ้นในตุลา หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ที่อะไรเนี่ย Mtsensk อ่าสหภาพโซเวียต หลังจากที่พวกเขาหมดหวังกับการหาทางเพื่อจะชะลอการบุกของเยอรมัน เคอร์สกิน แล้วก็ไอซาโควิกนั้นได้ถอยกลับมาที่ Mtsensk เป็นแนวหน้า เป็นแนวหน้าที่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่าง อยู่ห่างจากมอสโกเพียงแค่ หก กิโลเมตร แวร์มัสจะต้องมาที่นี่ด้วยกำลังที่เยอะกว่า แล้วก็มาพร้อมกับว่าพลังไอพลังอันแข็งแกร่งของเพนเซอร์ และโซเวียตนั้นจะไม่ไม่สามารถที่จะใช้งานการเผาพื้นดินได้ เนื่องจากอยู่ใกล้กับเมืองหลวงมากเกินไป ไม่มีมากเกินไปนะเติมเอง อ่าด้วยสิ่งที่เรามีอยู่ในกำมือนั้นคืออ่าแม็กซิมแม็กแม็กซิม machine gun แล้วก็อาวุธต่อต้านรถถัง เคอร์กองพันของเคอร์กินจะกระจายตัวออกไปเล็กน้อยและบางๆ เพื่อที่จะไปอ้อมหลังพวกมัน ด้วยว่าโซเวียตนั้นไม่มียานเกราะที่จะต่อต้านพวกมัน พันเซอร์นั้นจะต้องจะสามารถมาไอข้ามผ่านเมเซนได้ แล้วก็จะสามารถยึดส่วนหนึ่งของเมืองหลวงเมืองหลวง ยึดส่วนหนึ่งของมอสโกได้ทันทีอะไรเนี่ยพวกเรา peek through the city พวกเราได้เปิดข้ามหน้าหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ I claim อ่าผมได้มาอะไรเนี่ยข้าม ได้ข้าม follow ได้ข้ามตามวลีในที่จะอ่านในบทความ the much better อ่า better enemy อะไรเนี่ยศัตรูที่มีความทารุณอย่างมากนั้นกำลังเคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนทัพที่เคลื่อนทัพอย่างขี้ขลาด หรือเปล่าวะ นี่แปลมั่วนะเว้ยบอสซีรีกอสแมนผู้สื่อข่าวสงครามโซเวียต โอเค
I can still see their faces as they stood there,
ผมยังคงจำหน้าพวกเขาในตอนที่อยู่ตรงนั้นได้ พวกเขาแบบอึ้งไปเลย
stunned. We sacrificed a few to save us.
พวกเราเสียสละ ส่วนน้อยเพื่อให้ เมืองรอด นายได้แสดงความกล้า
You showed great courage that day, comrade.
หาญที่ยิ่งใหญ่ใน วันนั้นแล้วสหายละทิ้งคนของผมเนี่ยนั่นคือการแสดงความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่เนี่ย
Abandoning my men showed great courage.
ใช่
Yes! We were victorious.
พวกเราจะต้องชนะ พวกเราได้ เผชิญหน้ากับศัตรูที่มันจะไม่สามารถหยุดได้
Faced an enemy that seemed unstoppable.
พวกเราทำในสิ่งที่จำเป็นเพื่อ
We did what was necessary to keep the Germans from taking Moscow.
ไม่ให้พวกเยอรมันนั้นเอามอสโกไป นายก็ได้พิสูจน์นี่ว่านายพร้อมสำหรับสิ่งที่ยากยิ่งกว่าในตอนที่เราเจอกันที่มาเซนนี่ จะไปถามคนของเราที่อยู่ในมาเซนเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เอาเร็วทำมากันหน่อยเร็ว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 คนกระสอบเร็วแปะเข้าไปแปะเข้าไปแปะเข้าไปไม่ก็ไม่เต็มแปะเข้าไปเถอะแปะเข้าไปเรื่อยๆแปะไปแปะไปแปะเร็วๆแปะกระสอบไปเอาหนึ่งสองเอาพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสามเอาลากเข้าไปเอาลากไปซิมัมกันไปเอาหนึ่งสองลากเอาลาก
เอาไปเดินทำเข้าไปไปเดินบุก บุกไปเรามีรถถังไว้พวกมันไม่มีหรอก เรามีสตรัคคาร์ไม่ต้องไปกลัวพวกแม่ง พวก conscript พวกนั้นน่ะ
โคตรเยอะเลยสต็อกคาร์เมื่อกี้นี้ ตุลาวันที่สามตุลาหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง Mtsensk มอสโกมอสโก region อะไรวะ
I'm freezing out here. Let's shoot these krauts and get back to the village.
กองทหารราบของของเยอรมันมาจากมาจะมาแล้ว อ่าแล้วก็พวกเรามีอะไรวะเนี่ยพวกเรามีอาวุธช่วยเหลือที่อ่า limited พวกเราต้องตรึงเอาไว้ maximum เอ็ม จี จะมาภายในไม่ช้าแต่ว่าในตอนนี้คุณต้อง อ่าใช้คอน conscript ในที่ที่หลบที่ดี และด้วยมีโอกาสนั้น เราจะสามารถ อะไรวะมันแปลแปลไม่ทันเราขออภัยว่ะโอ้โหโคตรเยอะเลย conscript เมื่อกี้แปลไม่ทันขออภัย แม่แปลไม่ทัน คือเมื่อกี้เหมือนบอกว่าให้อ่าไม่สามารถใช้อะไรได้วะลิฟฟี่เนี่ย ให้ใช้ให้ conscript มันอยู่ในที่ที่ป้องกันที่ดีครับแล้วก็มีไอ้พวกปืน Maxim อ่ะนิดเดียว ฟูมมีอ่า rifle grenade ระวังให้ดีปืนไรเฟิลระเบิด เรามีแค่คุณล่าครับตอนนี้ ได้เปรียบตรงนี้เราได้เปรียบ ยิงไปยิงไป แบบนี้มันต้องขึ้นไปข้างบนนะแบบมันยิงอย่างนี้มันไม่ได้ เอาเอาตายขึ้นไปข้างบนยิงมันยิงไฟมันไว้ โอ้แล้วหนุ่มนู้นมาจากไหนมานั่นน่ะมาแค่สองคน เฮ้ย rifle grenade rifle grenade รู้สึกเหมือนมันยิงมาทางนี้ใช่ไหม หลบดิอือหูอ่อนหัด อ่อนหัด อ่อนหัดไปแล้ว ยิงมันยิงมันยิงไอ้ฟรานซิสติก ไอ้พวกฟรานซิส ถอยไปแล้วครับ ทำไมมันอ่อนหัดเยี่ยงนี้โอมาแค่นี้ กลับไปเถอะแกนาเดียเอ๋ยถ้าถ้าเจ้าจะมาแค่นี้นะ เยอรมันเข้าปะทะในทางเหนือ อ่าเฮ้ยเรามี Maxim gun ดีกว่า สบายแม็กซิมเนี่ย ทำไมมีคนเดียวตายหาซะงั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Maxim gun ล่วงแล้วอ่ารีคูอ่ารีคูไปเขาเรียกว่าอะไรวะหาเอาลูกมือใหม่ โอ้โหเราคือพี่แกมีพลังโคตรโหดเลยคอมแรปของเราครับคือแบบเขาเรียกเขาจะเรียกยังไงดีครับพลังในการแบบว่า ระหว่างที่เขากำลังเอาปืนยกปืนขึ้นมาเนี่ยมันสามารถยิงได้ซะงั้นเนี่ยโคตรโฉด part หนึ่งนี่ก็อึ้งไปแล้วนะ part หนึ่งก็อึ้งครับหลังจากที่ว่าคอมแรสของเรานั้นสามารถบินบินกันกลางอากาศได้อะ ไหนไม้ก็เหรอ อ่าอะไรวะตรงกลางถูกโจมตีเหรอเซ็นทรัล โอ้โหเนี่ยโอ้มาแค่นี้อย่ามา ยิงยิง เอาค่อยๆโดนอ้อมโดนอ้อมโอ้โหมา มามากำลังเสริมกำลังเสริม คนกริบมาเร็วเร็วเร็วฮูล่าด้วย ปืนไฟสตูยิงมันสั้นไหนวะ ยิงก่อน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  ยิงมันก่อนครับอย่าปล่อยให้มันรอดอย่าปล่อยให้มันรอดยิงก่อนมันเผามันเผาทะลุ ตอนนี้อ่าอะไรเป็นอ่ะวิกิสคอนสกิป ฐานนี้สามารถ ใช้ Molotov cocktail แล้วก็ใช้ submachine gun ได้ จะเอา flamethrower มาซะอ้าวตอนนี้เราได้อ่า Frost War Conscript ครับ สามารถใช้ Molotov cocktail ได้ค็อกเทลนี่ที่มันเอาไว้ทำอาหารกินเปล่าอันนี้ไม่รู้เอาจริงๆเพราะว่า cook cook นี่คือทำอาหารครับแต่ค็อกเทลคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เริ่มรวมกันก็อืม submachine gun ต้องอัพเต็มครับอัพแค่นี้พอ เก็บปืนมาใช้โอเค เอาคนหนึ่งพอ Molotov cocktail นี่ไง Fort Wikis ไอ้ Fort Wikis Conscript แล้วเต็มก็จะกลายเป็น Penial Battalion More ไอ้ More Ranger and Visiontel then แม่ Conscript มันก็อันตรายกว่า Conscript Panzer Grenadier มาจากทางเหนือ สไพรส์มันก่อนที่มันจะปาระเบิดมาโอ้โหนูนนูนนูน Panzer Panzer เดี๋ยวเดี๋ยวมา เปลี่ยนแป๊บ ไปฝั่งนู้นพี่ ไอ้พวกนี้ยังมีแค่ปืนต่อต้านรถถังครับ ออนหาสิ้นดีอ่ะยังไม่มี Panzer check โปรโปสับโอเคปล่อยอ่า Maximum มาแล้วปืนปืนกลอ่ะ Maximum machine gun Maxim Maxim ไม่ใช่ Maximum อยู่ไหนวะ ได้ยินเสียงยิงอยู่ อยู่ไหนวะ ออกมาแล้วครับ มาแล้ว Maxim ปืน Maxim มาทางนี้ส่วนตรงนี้ก็มาทางนี้ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้โอเค Maxim I เอช เอ็ม จี มาแล้ว โอ้โดน burn โดน burn โดน burn ใช่ไหม burn ใช่ไหม burn แต่ก็ burn กลับดิพี่อืมค็อกเทลไป ไปไปเก็บเก็บมาเก็บมาปืนไฟขอเราขอ แล้วก็ตรงนี้น่าจะพออยู่ได้ สบายตรงนี้น่าจะสบายนะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะสบายพอควรเลยนะเอ้ยได้ยินเสียงกระสุนระเบิดอือหือ อือหือสองตูม สามตูม ไปไปฮิวไว้ฮิว ไม่ใช่ฮิวดิเรียกว่าอะไรวะไปจอยดัสควอดดัสควอดนี้เชลไปจอยเขาซะ ไปคุ้ม ไม่ใช่คุ้มเฮ้ยไปจอย จอยนี่เดี๋ยวเอาไปต่อแป๊บนึงเอ้ยคนละจอยเออหมุกแปลก ไป เปลืองหอยชัดๆ รถถังมาหมอบหัวโอ้โหหมอบหมอบหัวเลยทีเดียว หมอบหัวหมอบหัว ก้มต่ำก้มต่ำรถถังทำไงเนี่ยสตั๊กสตั๊กทีรุ่น E จะให้ทำไงเฮ้ย หัวโดนอ้อมเลย เฮ้ยมันอ้อมแล้ววะเฮ้ย โดนแล้วว่ะมันเริ่มอ้อมแล้วครับ เริ่มโดนอ้อมแล้วว่ะ เฮ้ยโดนอ้อมแล้ว โอ้สตาร์คมาสองคันแล้วไม่ใช่สองที่สามด้วยนั่นน่ะสี่พวกเราไม่สามารถตรึงตรงนี้ได้แล้วผู้บัญชาการถอยกลับที่ฐานทัพแล้วก็ไปป้องกันในหมู่บ้านซะ วิ่งดิพี่ เอวิ่งเอกลับกลับ กลับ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 วิ่ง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  ไม่อยู่แล้วครับวิ่งดิเฮ้ย Maxim gun checkpoint อ้าวปลดล็อก mission สามอะไรวะเนี่ย something bonus ผู้บัญชาการ engineer พร้อมที่จะเซตป้องกันที่หมู่บ้านแล้ว เอ่อมีสามารถมีกราดไรเฟิล infantry พร้อมที่จะสู้อะไรวะจากคัมบายาแล้ว คืออะไรวะอะไรคือคัมบายา โอเค เอาแล้วก็เราไอ้พวกที่วิ่งนี่หายไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไอ้พวกที่วิ่งนี่หายหัวไปหมดแล้ววะ ปืนกล Maxim gun อยู่นี่แล้วโอเคตั้งเลย ตั้งดัก แล้วก็ตรงไหนอีกวะ โอเคตั้งไป แล้วก็ engineer ไปเก็บปืนไฟ ปืนไฟมา จากนั้นก็ไปลงเลนล่าง เดี๋ยวค่อยเก็บครับปืนใหญ่อย่างแรกที่ควรทำครับระเบิดวางแม่งเลย เออไปเลนบน กาดกาดอัพเป็นปืนกลแล้วก็ เก็บปืนกลเอาแล้วทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่เดี๋ยวคนเดียวให้พี่ อ่ะมีปืนด้วยแต่เดี๋ยวก่อนก่อนจัดการเรื่องปืนครับ วางระเบิดก่อนเลย กาดหยิบปืน เอาจริงกาดตอนนี้มันยังยังไม่มีต่อต้านรถถังใช่ไหมเนี่ย โอเค squad วิกิ squad แฟลชไม่ใช่แฟกนี่เป็นไออะไรวะฟรอสฟรอสวิกิถูกแล้วนี่ว่า ไปมาทางนี้ วางระเบิดครับเตรียมพร้อมมีเวลาอีกสองนาทีเร็ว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  นู่นนู่นนู่นปืนปืน โอเคระเบิดวางเสร็จแล้ว แล้วก็ให้ engineer ไปหยิบปืนเลย ถอยถอยกลับมาถอยกลับมาเดฟในดีกว่า เดฟในดีกว่า เพราะเราต้องการ firepower มากกว่านี้ ขอ machine gun light machine gun ให้กับการไรเฟิลโอเค ต้องการพลังโจมตีมากกว่านี้ครับ เลนล่างอะการยากสุดแล้วไอเลนบนอะการยากสุดแล้วเพราะว่ามันตำแหน่งมันยากอะ ไอเลนนี้สบาย ไป แล้วก็อันนี้ได้ปืนแล้ว ถอยกลับมาอยู่ตรงนี้ ปืนกลด้วย อยู่ตรงนี้ปืนกลนี่ของโซเวียตไม่ใช่ดีของรัสเซียเอ้ไม่ใช่รัสเซียโซเวียตเดียวกันของไอ้พวกนั้นจะดีกว่าครับพวกเยอรมันอ่ะแม่งป้อมปืนหันได้เก้าสิบองศา แล้วของเราล่ะฮะของเราหันได้แค่กี่องศาเอง ไงต่อ engineer อัพปืนไฟแล้วเข้าบ้านไป โอเค ปืนกลอยู่นี่ นี่อยู่นี่โอเคเฮ้ยดันไปหน่อยดีกว่า ดันไปหน่อยดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละ มุมสวย ถ้ามันไม่ขับมาฝั่งนู้นนะ ส่วนนี้ก็อัพปืน สหายเยอรมันจะมาภายในวิกไอภายในไม่ช้านี้ มานี่ แล้วที่บ้านมีใครเหลือไหมอ๋อยังมี การ์ดอยู่ไปปืนไฟคู่เลย อันนี้คือหน่วยจัดการกับอินฟินตี้อย่างแท้จริง ปืนกล ไปรบไปรบ น่าจะตรงนี้น่าจะโอเคแล้วมั้ง เดี๋ยว ตั้งดักทางมันอีกสักครู่ก็แล้วกันเผื่อมันอ้อม มาละมันเริ่มยึดละ เข้าปะทะ เดี๋ยวให้โดนโจมตีให้ ยิงติดซะงั้น ไปยิงยิงยิง หลบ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 แล้วก็ หาอินฟินทรีไปตรงนี้แหละดีละ ส่วนนี้ไป ตรงนี้จะดีหรือวะเนี่ย ดีแล้วดีดีก็ดีว่ะตั้งตรงนี้แหละ เอาชิเป่งก็ระเบิดไหนวะ ตรงไหนวะระเบิดเมื่อกี้ยิงอยู่ โอ้โหเราปืนกลนี่เหมือนจะยิงโดนนะแต่ก็ไม่โดนหรอก เอออะไรวะมันเป็นการโจมตีครั้งแรกอ่ะมันจะมันเทสการป้องกันพวกเราก่อน ลองโจมตีประมาณนั้นเปล่า แค่มาเทสก็ว่าการป้องกันของเราจะขนาดไหนทำไมได้ยินเสียงระเบิดวะ อ้าว ไปจอยกับหน่วยนี้ จะว่าไปปืนหายเออมาแล้วปืนมาแล้ว แป๊บนึงหน่วยนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันตายไปเข้าดูก่อน เอ่อเอ่อถนนกลางมีการเข้ามาดูดูไงอ้อมจริงๆเลยว่านะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมันอ้อมข้าง เผาเผาไม่เป็นไรครับเราเผาได้ครับเผางานเอ้ยไม่ใช่เราเผา หน่วยบนนี้น่าจะพออยู่ได้นะมั้ง ไปช่วยนู่นเลนไปช่วยเลนเลนกลางเซ็นทรัล ตอนนี้ก็ต้องรอครับคือแบบเมื่อกี้นี่มันเพราะว่ามันมามันมาแบบมามานี่คือมันมาเพื่อมาสำรวจว่าการป้องกันเราขนาดไหนเอง ไม่ได้มาเต็มชุดแล้วก็เราก็ตอนนี้เราก็เจอ สวัสดีครับ แป๊บนึงนึงไหนรถถังไหนวะ เอาจมเพนเซอร์ซะทำ อ่าทำลาย น้ำน้ำแข็ง ไอไอทางใต้ทำทำลายน้ำแข็งครับ ไอทำไมเหมือนเห็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรวะแป๊บนึงครับอ๋อ จมมาแล้วใช่ไหมมันบอกให้จมคือให้จมครับด้วยการใช้ระเบิดหรือว่า demolition แหมให้จมมาเลยให้เซ็กนะเป็นเรือเป็นเรือเลยนะเว้ย จะเรียกจะเรียกโอ้โหระเบิด จะเรียกพวกอ่ารถถังว่าเธอก็ถูกนะเพราะว่าแบบจริงๆคือยานพาหนะทุกอย่างเนี่ยเจอเป็นผู้หญิงหมด รู้สึกเหมือนระเบิดมาโอ้โห จริงๆนะคือแบบยานพาหนะทุกอย่างเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหมด ไปไปเผาไม่แคชูทีแล้ว ตาย นี่คิดไปเองหรือเปล่าว่าเราปืนกลเราเหมือนจะไม่ไม่ไม่ได้ยิงกดหัวเลยเนี่ย ไบคอนสกิปมา engineer ช่วยหน่อยเว้ยเผาหน่อย burn หน่อยเผางานหน่อยเร็ว เผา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  ตาหูเฮ้ยเฮ้ยเสร็จเสร็จเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยพี่พี่พวกพวกโอ้ยแต่ละอย่างนี่มัน bug แปลกๆเนาะคอมผมนี่ แม่งตั้งแต่ bug คนบินสหายบินได้ตั้งแต่ part หนึ่งแล้ว part นี้มาเยอรมันค้างค้างเยอรมันค้าง ไปช่วยกันหน่อยไป ตรงนี้เป็นไงบ้าง ผมว่าไปตั้งติตรงไอ้นี่แหละดีแล้วมั้งไปไว้จัดก่อนอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมา จัดจัดเลนแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะ จัดเลนมาจัดเลนไหม ชิบเพงแล้ว เซ็นทรัลโดนโจมตี นั่นแหละเฮ้ยโหมันวิ่งแบบนี้เลยเฮ้ย ดูมันวิ่งดูมันวิ่งมา แบบระเบิดสิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ อะไรวะ stealth stealth the spotlight คืออะไร achievement ไม่เห็นรูปด้วย คืออะไรครับ stealth the spotlight เปิดดูแป๊บ สงสัย รูปมันไม่ขึ้นแม่งไม่ให้ดูด้วย คือตัดเน็ตครับอย่างอย่างที่บอก อ้าวให้ระเบิด เอาระเบิดซะงั้น เดี๋ยวตรงนู้นเป็นไงบ้าง ยังอยู่ยังอยู่ดีไหม เอทีกันยังอยู่สบาย ครบสามครบครบใช่ไหม เหมือนครบสามสองตรงนี้มันจะไม่ครบแล้วเฮ้ยยิงยิงสตาร์คสตาร์ครุ่น F เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอ้โหสามคนมาไม่ได้เลยด้วย ยิงมันยิงมัน เราตรงนู้นก็โดนเฮ้ยเฮ้ยโอเคถอยไปละ ไอ้พวกออฟแป๊บนึงครับ artillery มาหมอบลงตรงไหนวะ ดูจุดดูจุดดูจุดต้องดูจุด ตรงนี้ ตรงนี้ชิปเพลงแล้ว howitzer ยิงมา ไอ้พวกปืนอัตราจร ไปไป howitzer บานเลยนี่มาให้ถอยถอยถอยโอ้โห ออกมาพี่ออกมา ออกมาเร็วๆโอ้โหบ้านเกือบเจ๊ง เอ่อทำตัวให้เป็นเหล็กฮะ ศัตรูจะมาแล้ว จะมายึดหมู่บ้านนี้อืม ไอ้พวก howitzer มันสร้างเร็วจังวะเฮ้ย สร้างโคตรเร็วแล้วรู้สึกเหมือน engineer ตายซะงั้น เวนของกรรมแท้เหลา มาแล้วมันมาแล้ว รถรถยิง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 มันดิยิงมันจมไม่จม จมจม จมโอเค ไม่ไม่จมครับนี่ระเบิดเลย ไปนู่นไปนู่นเก็บคน conscript มาแล้วจะมาช่วยตรงนี้ทำไมให้ตรงนี้ยังสบายอยู่ ยังสบายแล้วเมื่อกี้ใครร้อง ทำไมรู้สึกเหมือนนั่นนั่น นั่นนั่นยิงยิงยิง มานี่ด่วน ยิงโอ้โหโดนระเบิด เฮ้ยอย่าอย่าให้ตายนะเว้ยเฮ้ย ยิงต่อยิงต่อเร็ว จมดิ จม จม ไม่จมอือหือ อ้าว จมไม่จม เร็วเร็ว จมไม่จมอีกแล้ว ไม่ไหวแล้วฮูล่าด่วน จมไม่จม จมจมดิจม เพิ่งจะมาจม ขอบคุณครับ มาจมตอนเริ่มเหลือแค่นี้ เลนล่าง เลนล่างโอเคไหม เหมือนจะโอเคแต่ก็ไม่โอเคละ เผานู่นเผานู่น engineer burn เลย burn burn ยิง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 นู่นยิงนู่นยิงไปยิงไปยิงยิง จมพี่จมคอยลูกจมเถอะจมเถอะเอาหันข้างก็เสร็จ มันต้องมาจมลูก final ทุกทีเลยอะไรวะจมลูกได้ก็ไม่ได้เฮ้ยต่อต้านต่อต้านกับต่อต้านกับสยานเอ้ยรถถัง ฮุลล่าฮุลล่าฮุลล่าปืนปืนตูสวัสดีครับไปแล้ว <laughs> วิ่งวิ่งแย่งปืนอัดหน้า เนี่ยคนล่วง มาละเผาเผาเผา ยิงยิงหืมร่วง รู้สึกรู้สึกได้เลยว่าเลนบนโดน ไม่โดนแล้วเลนกลางนี่สบายสุดครับ สบายแล้ว นู่นนู่นโอ้ยนู่นนู่นนู่น ถอยก่อนถอยก่อน ไปให้มีสร้าง what แป๊บนึงสร้าง howitzer ด้วยเหรอวะเฮ้ย มันคืออะไร แป๊บนึง สร้าง howitzer ด้วย แต่มันไม่ยากครับมันต้องมีโรงโรงอะไรสักอย่างเนี่ย Armo Capper Yard แป๊บนึงทำไมรู้สึกเหมือน รู้สึกได้เลยว่าต้นไม้ล้ม เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน โดนเก็บ หันหันยิงไม่ถึงด้วย มานี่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 เร็ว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  artillery เอาละเอาละกระสุน เอช อี ยิง น้ำไม่โดน เฮ้ยจะไม่รอดแล้วนะเว้ยเฮ้ย โอ้ โดนดิพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไฟก่อนยิงตัดไฟเอาไม่ต้องละ เปลืองถามว่าเปลืองเปลืองกระสุนไหมครับเปลือง จมเลย ถอยมานี่ก่อนดีกว่า ทำไมรู้สึกเหมือนมีผู้ใดวิ่งมาตรงนี้ สวัสดีกันนาเดีย สวัสดี เผาเผา เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เออตาย รถถังรถถังรถถัง รถถังรถถังหันหันหันปืนหันปืนโอ้โหนู่นสตรัคเฮ้ยมันขึ้นมาอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่มีโอ้โหไม่มีไม่มีเงินไม่มีเงินซื้อ ยิงมันยิงมันยิงมัน ปิดยิงปิดตาไม่รู้มันทำได้ไงเนี่ยเว้ย battle เนี่ย battle ไม่รู้มันทำได้ไงนะจริงๆยิงเอาปืนกลยิงทำไมรถถังยิงยิงโต้ไม่ได้เนี่ย เป็นอะไรที่ผมไม่เข้าใจสุดๆเลยอะ รถถังนู่นรถถังยิง ไปเข้าปืนกลยิง ยิงดับไฟไม่ได้ไม่มีเงิน ยิงยิงยิง อีกลูกอีกลูก เข้าเข้าเข้าเถอะเข้าเถอะ อีกลูกก็เฮ้ย โดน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 ขอร้อง โดนเต็มเต็ม อ่าโอ้ยบาราสมาอีกแล้วอะไรเนี่ยเดี๋ยวยิงมาแล้วเฮ้ยโฮโบเซอร์เดี๋ยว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  ชัดเลยครับแม่งตรงจุดเป๊ะถอย ถอยตรงจุดเลย โฮโบเซอร์ เดี๋ยวบนก็โดนเฮ้ยนึกว่าไม่โดนถอยถอยก่อนโฮโบเซอร์มา โอ้โหเกือบตาย โอ้โฮโบเซอร์มา มาแล้วมันเริ่มมาแล้วเกาะกัน ฮะเสีย supply โอ้โหมาอีกแล้วกองครับ ถอยกลับไปแล้วก็ไปป้องกันฐานบัญชาการซะเอาจริงดิ ป้องกัน escort แทน ฮะเอ่อมันต้องไม่จบอย่างนี้พวกเราต้องตึงได้ต่อสิ ไม่ทันแล้วขอโทษทีว่ะ สหาย เราไม่ไหวแล้ว ขอโทษ ไม่ไหวต้องถอยนะครับจริงๆ ไม่ไหวว่ะ ตรึงที่สุดชีวิตได้แค่นี้แหละฮะ เฮ้ยทีสามสี่ ทีสามสี่เว้ยมามามา เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง protect เอส คิว ตอนนี้ทีสามสี่มาเว้ย ตอนนี้ได้เวลาแก้แค้นแล้ว fuck them fuck แม่งเลยสหายโหให้ fuck เลยหรือ มันเป็นมันเป็นผู้ชายเนี่ยคนละ fuck กันแล้วไป fuck them up ไปเลย จัดการไอ้พวกหมาพวกนี้เลย ฮุร่าไปไปไป สามสี่บุกเลยครับ บุกบุก จากการทีสามสี่เรามาด้วยจำนวน Heli take ไร ยิงมันยิงมัน เอาทีสามสี่แล้วไป fuck ปืนนั่นซะต้องไป fuck อีกแล้วเลย คราวนี้นี่ fuck เยอะเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจัดกระบวนทัพก่อนครับต้องไป fuck มัน เฮ้ยคนละ fuck ไป บุกบวก ให้รู้สึกมันมีอะไรพังเอารถมันใช่ไหม ไป here we go ไปตอนนี้เรามีสัญญาการ Soviet War Machine ตกใจเกือบ Soviet War Machine ถ้า รถเราเจ๊งในขณะที่อยู่ในสถานะนี้ครับเขาจะสร้างรถรถใหม่มา อะไรฮึทำไร แค่นี้ อ้อมหลังครับอ้อมวิธีอ้อมอ้อมเท่านั้นถึงจะครองโลก เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ตรงนี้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 นี่ ชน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 เอาไม่ชนเหรอพี่ ชนนู่น ชนชนชน โหพี่ชนเถอะพี่ พี่จะตายแล้วชนเถอะครับ ชนชนไม่ชน ชน แม่งติดยิงมันเลยแล้วกัน โอเค บุกบุกบวกบวกบวก บุกแบบมั่วๆครับตอนนี้ไม่บังคับอะไรแล้วมีทีสามสี่อีกคันนึง บวกบุกบุกตอนนี้ได้อะไรมัตติแลนอะไรมาก็ไม่รู้ครับ ซึ่งก็มองไม่เห็นรูปเพราะว่าไม่ได้ต่อเน็ต ไป stop fucking and go หยุดทำอะไรหาเหวแล้วก็ไป เสียตัว อ้าว suffering vehicle losses แบบหนึ่งอยู่ไหนวะชนเราเราต้องชนนะไม่ชนมันอยู่ไม่ได้เอ้ยไม่คุ้ม คันนู้นคันนู้นชนแม่งชนแม่ง รัก อ้าวชนไม่ได้ อ่า ไปครับบอกให้ใช้กองทัพเนี่ยบทขยี้ ศัตรูซะ เสียอาร์มแป๊บนึง ยึด ไปนู่น อ้อมเรียบร้อยเจ๊งโฮเวอร์เซอร์การโฮเวอร์เซอร์ ลุมเผาลุมเผา เดี๋ยวมันจำได้มีเปล่าอ๋อมีมียิงตัดอยู่ ยิงตัด ไปครับมันทำยังไงผมก็ไม่รู้นะเทคนิคแม่งอะคือเอาปืนกลยิงทำให้รถถังยิงไม่ได้อะ อ่ะไปผมให้ระเบิด Message ถูกยึดแล้ว เยี่ยมมากสหายไอพวกฟรานซิสจะเรียนรู้ว่าไอว่าจะต้องกลัว รถเกราะของไอโซเวียตยังไง จะต้องเรียนรู้ว่าจะกลัวยังไง Right taken จบ Support is on the way กับตันแต่แม่งรูปไม่ขึ้นไม่ได้ต่อเน็ตน่ะ ครับเจอกัน part นะครับลาก่อน part นี้อาจจะแปลแบบช้าๆแปลกๆขออภัยครับลาก่อยเด้อ